การจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ขึ้น โดยกระบวนการคิดชั้นสูง กล่าวคือ ผู้เรียนมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการประเมินค่าจากสิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมการเรียนรู้ ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์การเรียนการสอนแบบ Active Learning 1. ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข 2. ผู้เรียนได้คิดแก้ปัญหา วิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมิน 3. ผู้เรียนฝึกการทำงานเป็นทีม 4. ผู้เรียนเห็นความเชื่อมโยงเป็นองค์รวม 5. ผู้เรียนเกิดแรงบันดาลใจอยากเรียนรู้ต่อเนื่อง ชื่อผลงาน การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เรื่อง ดอกและส่วนประกอบของดอก ผ่านการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กระบวนการสืบเสาะความรู้ 5E ขั้นที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ
วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องดอกและส่วนประกอบของดอกนะคะ ดอกไม้ที่เราเห็นในทั่วไปนะคะ เรามาดูว่าส่วนมากมีลักษณะยังไงนะคะ อันนี้ดอกอะไรคะ ดอกชบาดอกชบา มีลักษณะยังไงที่เด่นชัดที่เราเห็นเด่นชัดเลยในรูปนี้ มีกลีบดอกสีอะไร สีแดงแล้วก็มีอะไรเด่นๆในรูปนี้ ในรูปนี้อะไรเด่นๆ เกอะไรเกสรนะคะ ลักษณะของดอกชบาที่เด่นๆที่เรามองเห็นเนี่ย มีกลีบดอกสีแดง แล้วก็มีเกสรนะคะสำหรับส่วนประกอบของมันเนี่ย ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มีอะไร กลีบเลี้ยง เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียแล้วก็กลีบดอกนะคะ มันจะมีอยู่ 4 ส่วนหลักๆนะคะ ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ
ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป
อันนี้คือกลีบดอกของลีลาวดีค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเกสรตัวผู้ แล้วก็อันนี้ก็ใบโกสนค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เกสรตัวผู้ของใบชะโคค่ะ
ตรงนี้กับตรงนี้เป็นกลีบดอกลีลาวดีค่ะ ตรงนี้เป็นเกสรเพศเมียค่ะ ตรงนี้เป็นดอกพลับพลึง ตรงนี้ใช้ดอกเหลืองปรียาธรทำค่ะ ตรงนี้เป็นเกสรเพศผู้
นี่คือดอกของปืนนกไส้ อันนี้คือเกสรเพศผู้และเพศเมีย อันนี้คือลูกหมาก อันนี้ดอกชบา
ต่อไปในส่วนของส่วนประกอบของดอกเรามาดูกันว่าดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือ กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงลักษณะเป็นสีเขียวๆอยู่ใต้ดอกนะคะ ต่อไปมันทำหน้าที่อะไร กลีบเลี้ยงทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับดอกที่ยังอ่อนอยู่ที่ยังหุบอยู่ใช่ไหม ต่อไปนะคะกลีบดอกมีสีสันสวยงามไหม มีสีสันสวยงามทำหน้าที่ช่วยล่ออะไร ล่อแมลงมาช่วยในการร้อยแล้วนะคะครูก็จะมีคำถามนะคะมาถามเพื่อ ตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะมาดูข้อที่1ดอกที่สังเกตและสำรวจมีลักษณะเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร ดอกชบาดอกมะละกอแล้วก็ดอกฟักทองเป็นยังไง เหมือนกันไหม ไม่เหมือนดอกชบาครบสี่ส่วนไหมคะ ครบสี่ส่วนก็คือมีกลีบ เลี้ยง กลีบดอกเกสร และ ส่วนดอกฟักทอง ดอก มะละกอเป็นยังไง มีครบไหม มีไม่ครบนะคะ อันนี้เป็นการตอบเราจะสรุปกิจกรรมนี้ได้ว่าอย่างไร ส่วนประกอบที่สำคัญของดอกมีกี่ส่วนนะ สี่ส่วนนะคะ คือเอาต่อใหม่ คืออะไรบ้าง กลีบ เลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้เกสรตัวเมีย แล้วก็เราก็ได้จำแนกนะคะ ดอกเป็นดอกครบส่วนใช่ไหมกับดอกไม่ครบส่วนนะคะ
ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้
แล้วทีนี้ดอกเนี่ยดอกไม้เนี่ยที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับมนุษย์กับสัตว์ยังไงบ้าง มนุษย์เอาดอกไม้มาทำไม มาตกแต่ง ได้หลายงานไหม ทั้งงานมงคล ใช่ไหมงานอวมงคลงานมงคลก็คือพวกงานแต่งงานบวช งานลอยกระทงหรือทำกระทงใช่ไหมเราใช้ประโยชน์จากดอกไม้ดอกไม้บางชนิดกินได้ไหม บางชนิดกินได้เคยเห็นเขาเอาไปตกแต่งบนถนนไหม นั่นแหละเอาไปกินได้นะคะ
ขั้นที่ 5 ขั้นประเมินผล
จะมาเฉลยนะคะว่าที่แต่ละกลุ่มเราทำเนี่ยเราทำถูกต้องหรือไม่ ดูส่วนแรกก่อน บริเวณตรงนี้ยอดเกสรตัวเมียถูกไหม3 กลุ่ม ถูกต้องนะคะต่อมา ก้านเกสรตัวเมียถูกไหม ถูกทั้งหมดนะคะ รังไข่ รังไข่ถูกไหม รังไข่ถูกไหม รังไข่ถูกหมดนะคะ3อย่างนี้ติดส่วนประกอบของดอกมาถูกหมดไหม ถูกหมดโดยบริเวณด้านบนตรงนี้คือยอดเกสรตัวเมียใช่ไหมตรงนี้คือก้านเกสรตัวเมียเกสรตัวผู้จะมีแค่2อย่าง2องค์ประกอบก็คือก้านเห็นก้านไหม ก้านเกสรตัวผู้และ อับเรณูโดย2อย่างนี้รวมกันเขาเรียกว่าเกสรตัวผู้ นะคะต่อไป ฐานรองดอกฐานครูบอกแล้วว่าอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะอยู่ข้างล่างนะคะกลีบเลี้ยงมีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวนะเป็นกลีบออกมานะคะ